I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather.
สวัสดีค่ะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวันนี้จะมารีวิวสมบัติทัวร์นะคะ กรุงเทพ-ลำพูน มสองนะคะ เป็น smart class นะคะ ตัวนี้ว่ามีพิเศษอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะว่าข้างในมีพิเศษอะไรบ้างตามกันไปได้เลยจ้า เดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะอลังการงานสร้างมากนิดหนึ่งนะคะ เป็นรถที่พัฒนาขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสแกนเนียนะคะ เป็นเอ่อรุ่นสแกนเนียที่ว่าเอ่อจะนิ่มมากนะคะ ถ้าเป็นรถยี่ห้อนี้นะคะ ก็ไม่ได้โปรโมทหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าส่วนมากจะได้ใช้แบบว่านั่งรถยี่ห้อรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น automatic หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยเป็นอะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ automatic แน่เลยนะคะ ตรงนี้นะ ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับพวงมาลัยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นด้านหน้านะคะ จะไม่มีอะไรกั้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าทางโล่งเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบบันไดเข้ามานะคะยุคที่พัฒนาขึ้นมานะคะ สมัยก่อนนั้นก็คือเป็นรุ่นปสองนะคะ แต่ว่าตอนนี้พัฒนาขึ้นมาเป็นรุ่นมสองนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเอ่อเป็นเบาะ วี ไอ พี คล้ายๆเบาะ วี ไอ พี เลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นรุ่นที่แบบว่าพัฒนาขึ้นมาได้ดีมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนัง หนังห่อหุ้มเบาะหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นระบบที่นั่งแบบว่าคู่แล้วก็เดี่ยว ถ้าใครมาก่อนก็จะสามารถซื้อเบาะเดี่ยวได้ก่อนก็จะนั่งเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ ระบบมสองนะคะ เป็นมสองก็ไม่มีห้องน้ำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเบาะเรียงยาวไปข้างหลังเลยนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบสี่เบาะคู่หลังสุดเลยนะคะ ตัวนี้จะมีจุดเด่นก็คือเป็นเบาะห่อหุ้มด้วยหนังทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นแบบหรูหราหมาเห่ามากแม่ ตัวนี้นะคะก็จะมีแบบพอร์ต ยู เอส บี ให้นะคะ ที่แบบว่าแตกต่างจากรุ่นเก่ามากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ให้นะคะ ชาร์จเต็มที่ได้เลยจ้ะ แต่ละเบาะก็จะมีแบบพอร์ต ยู เอส บี ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างพิเศษยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบชั้นวางของปกตินะคะ ข้างหลังก็จะมีคอมแอร์แล้วก็จะมีพัดลมดูดอะไรปกตินะคะ เดี๋ยวพาไปชมข้างหลังดีกว่านะคะเบาะตรงนี้นะคะจะไม่มีทีวีหลังเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะธรรมดาซึ่งไม่สามารถนวดไฟฟ้าได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นมสอง smart class ของสมบัติทัวร์นะคะ ก็จะมีสื่อให้ดูตรงข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นทีวีหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นทางโล่งลงไปบันไดนะคะ เหมือนแบบว่าเอ่อมองชมวิวอะไรได้แบบสบายเลยนะคะ ตรงนี้นะ